สำหรับวันนี้ค่ะปุ๋ยจะมาบอกต่อโรงแรมดีบริการดีแถมราคาจับต้องได้อีกด้วยกับโรงแรมสาธิตแกรนด์วิวนั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยนะว่าเป็นอีกหนึ่งโรงแรมที่ปุ๋ยประทับใจมากๆค่ะ ก่อนหน้านี้พักโรงแรมอื่นบ่อยมากๆ แต่ตอนนี้เปลี่ยนใจมาเป็นลูกค้าประจำของโรงแรมนี้ไปแล้วเรียบร้อยค่ะ เดินทางมาเหนื่อยๆนะคะทุกคนได้มาเจอ welcome drink ของที่นี่เรียกได้เลยว่าหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ และที่สำคัญที่นี่เป็นโรงแรมใจกลางเมืองด่านนอก ที่ใกล้สถานบันเทิง และยังใกล้ร้านสะดวกซื้อนะคะอาหารเช้าของเขาดีและอร่อยมากๆทุกคนค่ะ และที่นี่เขายังมีบริการรถตุกๆนะคะบริการเนี่ยฟรีถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย สะดวกสบายมากๆสำหรับใครที่เข้าพักบ่อยๆเนาะแล้วก็ที่สำคัญที่นี่มี kids zone ด้วยสำหรับใครที่เอาเด็กเล็ก ๆ มาหรือว่ามีลูกมีหลานมา สามารถเอาเด็กๆ มาอยู่ที่ kids zone ได้เลย ปุ๋ยเคยแนะนำเพื่อนชาวต่างชาติให้มาพักที่นี่ด้วยค่ะ เพราะว่าเขาต้องการมาจอบพักอยู่ที่นี่เนาะและที่สำคัญเขาบอกว่ามันสะดวกสบายมากๆ แต่ถ้าพักที่นี่นะคะทุกคนไม่ต้องเรียกรถไม่ต้องยกกระเป๋าไปไหนเลย เพราะว่าสามารถโทรเรียกรถได้เลย แล้วก็พนักงานเขาก็จะมารับถึงที่ และเคาน์เตอร์ที่นี่พนักงานที่นี่สามารถพูดได้หลากหลายภาษา พาเพื่อนชาวต่างชาติมาพักได้เลยค่ะ ที่นี่นะทุกคนต้องบอกเลยว่าบริการของเขาดีมากๆ ห้องพักก็สะอาดอีกด้วย และในห้องพักเขาก็จะมีน้ำร้อนมีน้ำดื่มแล้วก็มีกาแฟอีกด้วย สามารถ walk in เข้ามาได้เลยนะทุกคนราคาเพียงแค่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อคืนเท่านั้นเองค่ะ บางทีเขาก็จะมีโปรโมชั่นดีๆ ทักเข้าไปทางไลน์เนี่ยเหลือคืนละแค่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทต่อคืนเท่านั้นเองสำหรับใครนะคะที่ต้องการที่จะหาที่พักราคาจับต้องได้ ก็อยากให้ทุกคนนึกถึงโรงแรมสาธิตแกรนด์วิวกันนะคะ